อันนี้เก้าสิบนี่เก้าสิบเป็น
สามร้อยหกสิบ
สี่อันเป็นสามร้อยหกสิบแล้วคราวนี้ถ้ามันเบนมาอย่างนี้ล่ะ มันก็สี่เหลี่ยมเหมือนกันใช่ไหมอันนี้เป็นมุมฉากใช่ไหมไอ้นี่ดันเบนออกมา ถ้ามุมฉากมันเป็นอย่างนี้ ถูกไหม ถ้ามันเบนออกมาทางนี้ มันมากกว่าหรือน้อยกว่ามุมฉากอะ
มากกว่า
มากกว่า เพราะนั้นมันต้องเกินเก้าสิบใช่ไหม
ค่ะ
เออเกินไปเท่าไหร่เราก็ต้องวัด วัด วิธีการวัด นะมันก็จะต้องมีเนี่ยเอานี่มาไว้ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็ก็ต่อเส้นมา ถ้าเส้นมันไม่ยาวเราก็ต่อเส้นมา ตรงกลางคือเลขสามเลขสามนี่ไปตรงกับเก้าสิบพอดี เพราะนั้นมันเบนไปเท่าไหร่เธอก็ไล่นับเอา อันนี้ร้อยสามสิบร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบสี่เห็นไหม นี่คือร้อยสี่สิบสี่องศามันเกินออกมาเห็นไหม ทีนี้มาดู ถ้ามาเทียบกับตรงนี้มาดูมุมนี้นะ มุมนี้มันน่าจะเกินกว่าเก้าสิบหรือน้อยกว่าเก้าสิบ
น้อยกว่าเก้าสิบค่ะ
แล้วมันน่าจะรวมกันได้เท่าไหร่ ถ้าอย่างนี้เรียกว่าเก้าสิบใช่ไหม มุมนี้มันมีแค่นี้เอง อันนี้กับอันนี้ฉากสองอันรวมกันได้เท่าไหร่ สองอัน
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบอันนี้ร้อยสี่สิบสี่อันนี้น่าจะเท่าไหร่อ่ะ อืมเพราะรวมกันแล้วมันจะกลายเป็นเส้นตรงใช่ไหม เนี่ยนี่นี่นี่ ใช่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 นี่นี่ดูนี้ดูง่ายๆนี่นะนี่ร้อยสี่สิบสี่ใช่ไหม ไอ้มุมนี้นะไอ้มุมนี้ก็คือตรงนี้แหละจริงๆแล้วถูกไหม เนี่ยเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละ เพียงแต่ว่ามาโผล่นี่แค่นั้นเอง นะเออ เนี่ยทีเนี้ย จริงๆมันก็คือส่วนที่จะมารวมกันเป็นเส้นตรง เพราะฉะนั้นถ้าด้านหนึ่งเท่านี้ อีกด้านหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันอยู่ในในในเส้นเดียวกันไล่ได้เลยว่ามันจะประมาณเท่าไหร่ ยกเว้นว่าไอ้นี่มันจะเบ้ไปอีกอย่าง ต้องมานั่งวัดใหม่ แต่รวมกันแล้วทั้งหมดมันก็จะได้ สามร้อยหกสิบ นี่คือมุม เพราะฉะนั้น ปัญหาของเราก็คือเราไม่รู้จะวัดยังไงใช่ไหม วิธีการก็คือต่อเส้นยาวๆออกไป ออกไปทางไหนก็ได้แหละไปปุ๊บเอาจนเราวัดมันได้นั่นแหละ ถ้าน้อยกว่าถ้าน้อยกว่า สามสิบหกโอ้นี่ครูเขียนเบี้ยวเองนะ อืม ห้าสิบหกใช่ไหม ถ้าน้อยกว่าเราก็ต้องวัดจากทางนี้ไปมันก็ต้องสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบนับยังไงไม่ถึงเก้าสิบเพราะว่าเก้าสิบอยู่ตรงนี้ถูกไหมเออแต่มากกว่าก็นับจากตรงนี้เบนไป มันก็จะต้องเลยเก้าสิบมาเนี่ยมันได้ตรงนี้ เนี่ยสาระมันมีแค่นี้แหละ นับไงก็ไม่ได้สามร้อยหกสิบมันไปไหนหรอกถ้ามันเป็นเส้นเดียวกันมุมถ้าตรงนี้ได้เท่าไหร่นะอีกมุมนึงก็เท่ากับร้อยแปดสิบลบ อืม เนี่ยคุณสมบัติของมุม
อะไรนะในทีวีที่ครูบอกเมื่อกี้ ที่รายการเลยนะ
สามร้อยหกสิบองศา
สาม สามร้อยหกสิบองศานั่นน่ะนั่นแหละ
สามร้อยหกสิบองศา
วงกลมอ่ะ
อะไรกันแล้วแต่ที่มันรวมเป็นระนาบนี้มันมันจะได้วงกลมมันจะได้วงกลมมันจะได้แค่นี้สามร้อยหกสิบไอ้นี่จริงๆก็คือสามร้อยหกสิบนะ นี่ร้อยแปดสิบ นี่อีกร้อยแปดสิบ มันก็คือสามร้อยหกสิบก็อย่างเขาทำงานนั่นแหละ อันเดียวกัน เพราะนั้นเราแบ่งสี่มันแตงโมลูกนึงแบ่งสี่ สี่ก็เก้าสิบเก้าสิบก็คือมุมฉาก ถ้าน้อยกว่าเก้าสิบมันจะกลายเป็นมุม แหลมใช่ไหม มันน้อยกว่าน้อยกว่ามันจึงแหลมไงเนี่ยน้อยกว่ามันแหลมแหลมมันมีดแหลมเปียบแต่ถ้ามันบานออกไปนี่มันป้านมันไม่แหลมละ มันทู่มันป้าน รวมกันร้อยแปดสิบ ที่ตรงเนี้ย ยังไงยังไงก็ไม่หนีทฤษฎีนี้
นึกออกยังทีนี้
อืมอืมอืม
ยัง
อืม ไปเรียนโรงเรียนรับราชกันหรือเปล่าเนี่ยอบรม เหรอ ไปวันไหนบ้าง
สองวันค่ะ วันเสาร์
เสาร์บ้างอาทิตย์บ้าง เขาเหลือกี่คนอู้
เต้ๆเหรอเจ้า
อืม
นี่คือครูสม